เออแต่ผมเจอมันชอบมันชอบเด้งนะคลิปแบบที่ตัดมาให้อ่ะมี channel หนึ่งสนุกผมชอบดูดูแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยผมเล่นผมเล่นเกมมาดูตลกขนาดนี้ได้หรออะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าพาดูไหมพาดูพาดูกันผมไม่ผมไม่รู้ว่าเวลาตัดมันไอ้นี่มันมันตลกมันตลกขนาดนี้นะคนตัดต่อเก่งอันนี้อันนี้ตลกอันนี้ตลก เคยดูกันไหม
คนพนมมือตามแล้วก็แล้วก็ทำงี้ นะโม
อันนี้อันเนี้ยเออแบบเนี้ยแบบเนี้ยคือภาพที่ผมที่ผมคิดในใจเลยเวลาเวลาผมผม stream เวลาผมเล่นอะ ทำตาม
แรกเลยแรกแม็กเลยวันนี้
เออเออตลกดี
วันนี้ต้องมา ปึ้น
ประกายแสงสีทองแห่งคุโนะฮะ
เฮ้ย มาเลยเหรอนี่ไงนะโมเจอนะโมเข้าไป นะโม โอ้โหเป็นไงของจริงปุ๊ ของจริงปุ๊ น้องๆ
เอ้ยอายว่ะไม่เคยไม่เคยได้ยินเสียงตัวเอง ไม่เคยแบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยย้อนฟังเสียงตัวเองเท่าไหร่เวลาทำไปแล้วผมทิ้งทิ้ง
แล้วเซียวออกเลยทีเดียวแล้วเซียวออกเลยเนี่ยดูนะเดี๋ยวเซียวออกเลยเซียวเลย เซียว เซียว เซียวโอ้โห เซียวฟ้า
I'm okay. I'm fine.
เออตลกดีชอบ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 
Kincana, kincana teng.
ตลกดี เห็นคนคนเจ้าของช่องเห็นนะติดต่อมาหน่อยครับผมมามาให้ผมจ้างหน่อย <laughs> เจ้าของช่องติดต่อมาหาผมหน่อยนะงานดี